แจกฟรีทั่วประเทศผ้าอ้อมผู้ใหญ่สำหรับผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้ป่วยที่มีปัญหาด้านการ ขับถ่ายนะครับโดยสามารถลงทะเบียนได้แล้วกับหน่วยงานที่อยู่ใกล้บ้านท่านเพื่อรับผ้าอ้อมผู้ใหญ่ฟรีนะครับได้สิทธิ์ หนึ่งคนต่อวันต่อสามชิ้นนะครับโดยทางสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสชนะครับได้ย้ำว่าสิทธิประโยชน์ในการแจกผ้าอ้อมผู้ใหญ่นั้นแจกฟรีให้กับคนไทยทุกสิทธิการรักษาทั้งสิทธิบัตรทองสิทธิประกันสังคมสิทธิข้าราชการหรือสิทธิอื่นๆซึ่งต้องเป็นผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้มีปัญหาระบบขับถ่ายกลั้นปัสสาวะหรืออุจจาระไม่ได้ตามการประเมินโดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขหรือมีใบรับรองแพทย์โดยจำกัดจำนวนไม่เกินสามชิ้นต่อคนต่อวันซึ่งปัจจุบันเนี่ยเริ่มมีการทยอยแจกให้แล้วตามคิวที่มีการลงทะเบียนไว้ สำหรับการลงทะเบียนรับสิทธิ์นะครับประชาชนสามารถติดต่อได้ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลหรือว่ารพสตหรือว่าสถานีอนามัยใกล้บ้านนะครับโดยใช้ที่อยู่ที่อยู่จริงในปัจจุบันเป็นหลักไม่จำเป็นต้องตรงกับที่อยู่ในทะเบียนบ้านคือตัวอยู่จริงที่ไหนก็ไปลงทะเบียนได้ที่นั่นเลยนะครับหรือว่าจะไปลงทะเบียนที่องค์การบริหารส่วนตำบลหรือเทศบาลนะครับส่วนที่กรุงเทพนั้นก็แจ้งได้ที่ศูนย์สาธารณสุขใกล้บ้านนะครับแล้วก็ลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับมีการใส่ข้อมูลเกี่ยวกับผู้ป่วยและผู้ที่จะดำเนินการขอรับผ้าอ้อมผู้ใหญ่นะครับส่วนท่านที่มีข้อสงสัยก็สามารถโทรศัพท์ไปสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ หนึ่งสามสามศูนย์ นะครับย้ำนะครับว่าแจกฟรีทั่วประเทศสำหรับผ้าอ้อมผู้ใหญ่ ให้กับผู้ป่วยติดเตียงหรือผู้ที่มีปัญหาด้านการขับถ่ายครับเชิญลงทะเบียนได้เลยครับ